เมื่อไปนเอพาเอ้ไปคลอลูก่ห้อมออ๋อเป็นในลูก้อยวันี้กก็ตอนแรกกเมื่อไปน้ำเพิ่นไปแล้วหมอไว้มาทางน้องละมเพนาะอืมพอเ้าานมาเ้าเยผูญิงมคือผู้ชายผูญิ่งผูญิงโอ้ในลานอีกแล้วแบบนี้เนาะอยู่ช่อยู่เพื่อนเมย์จาบอ โอเป็นไปได้อยู่ห้องหมอดนห้องหมอเมืองนี่เป็นหาก็ออกมาเมื่อเช้านี้กับสบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องก็ชุขชุกชุขคน ปัจจมังสุบอนว่าศรเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกตันึงพบพรอกับช่องยูทูบผมว่าวินจายใจเกินดอยพี่น้องเนาะทำเลทางบ้านทางเพื่อนของน้องดาวเนาะเห็นผู้ช่วยเพื่นอนว่าศิเข้ามารอบแรงศิเข้ามาทาสีภายในเพื่นอนเนาะอ่าผูด,ดีเทางศิเข้าไปเบิ่งพี่น้องไปตรวจเบิ่งเนาะงานให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าอ่าเมย์เมเอฟซีที่คอยเบิ่งว่าเวียงนอเพียงเนาะให้เพื่อนเห็นนอเพียงเนาะอย่างไรก็ไปเบิ่งไปชมกันอยู่ทางบ้านทางเพื่อนของ Nhà sinh yang vô cùng kỳ nông nghiệp. And là cái băng mặt hôm kỵ nông nghiệp, nông nghiệp. Tất cả hương đào, kỳ nông nghiệp, nếu sếp học bại, hâm bệ tang băng hương kỵ nông đào, nông thôn kỵ nông kỵ nông đào, nông thôn kỵ nông đào, nông thôn kỵ nông đào, nông đào, nông thôn kỵ nông đào, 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 ว่าทางนั้นทางนี้เนาะพี่นนางเก็บงานเก็บยังหรือว่าึงกับตามที่บอเวียงเบิ้งเนี่ยก็คือว่าเจ้าพี่นองนเนาะมาได้มาเลยหวนันจำสีจุดทาปานประตูหรือว่านั่น ในจุดที่เราเวียงมอใหม่เป็นนี่ก็คือว่ายังซ้ำเก่าซ้ำเดิมนะครับออามา,ทาไทยพี่น้อง fc ได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเนาะในเรื่องสาบเสาหรือว่าในเรื่องเสานี่ก็ในส่วนตัวนี้เราพี่น้องเนาะ ไปดูเพื่อนเดี๋วเอาน่าชิ่กับหมเูนนเ,พเพื่อนเราเพียงเนาะอยู่ในอมๆอยู่อือคือบไร้เขามาเลยทางผู้ช่วยเมื่อวานนี้กับ่างพุทธเราเพียง้องะวันนี้ก็บอะไ้มาจะเป็นเมื่ออื่นนะอัพเดตไปได้ด้วยหรือว่านะ เขาเอไก่แ่ไว้แบบนี้เลยปอนมาคือวันนี้ได้เนาะพี่เาเขามารอเบิ่งเงินือวาการอัปเดตช่วงที่เทียงน,น,นเนาะัคือเก่าววามอวานนี่่งยังซ้ำนั่นนปรมตูเพิ่มาเป็นสิเขามารอบแรงน่บ้เข่ามาเลยตาเมเบิ่งเราเพียง่บาง เช็คเบึงดูว่างานไปทำเล็บให,ให้พ่อแม่พี่น้องเลยเบิองเลยสมเหมือนกันความขุ่นหนะดูว,วะอ่านั่นนี้เนี่ือ้อหงดาวหงดาวหงดาวผู้ช่วยไม่ได้เข้ามาเลยว่เมื่อวาน ด่าช on um. ่วยบ่ได้เข้ามาได้ว่าวันบอได้มาเลยอืมันนี้ก็บมันนี้ก็บบอได้มานั่นสบายดีฟรีกับมันนี่กับบอได้มาเลยเนาะบอได้มาค่างานบุญเนาะโอืม คือว่าย 10. 10. ังนาซีเอ็นได้หมืออยู่รอบขบพี่น้องเลยมื่นนี่ก็จ้งตักบาทอีกเพอเพอเนี่ยย่านบปอร์มาอีกมื่นนี่กันเนาะตักบาทคิดว่าของเนี่ยเพิ่์นบอกเมื่อวานนี่เพิ่นพออายอยู่เพื่อนอ่านั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวออกไปจะหนี่ก็สิเข้าไปแล้วนะเพิ่นมาบอกมาได้เข้ามาเลยอ๋อ ไอ้โค่เพิ่นอยู่เพื่อนทานโมเพิ่นว่าว่าเพิ่นชิเข้ามาก็เลยเข้ามาเบิ่งงานยันเราเพิ่นเห็ดไปหอดชายเดี่ยวนะนี่ไอ้ชิ่กเข้าไปทาซีทางในเพิ่นนะเพิ่นว่าวานแสดงว่าเราบ่ได้ม้าเห็บไปน่องแบบติดเท็บเนาะอืหน้องติดเท็บยังสิหน่าชิยังอีกมื้ออื่นพุ่นน่ะพี่น้องมื้ออื่นก็ยันรอบบใบของเนาะ เปื่ตักบาทต่างอย่างแล้ว,ลวพอเป็นอยู่เฮือนทันหมอเป็นชวนอ้ายเข้ามาพี่ยุ่งเมวานเนี่ยว่ามันเฝ้าแนก็นกนเลยเมื่อได้เมื่อวานนั้นยันมังคำสิเข้าไปเฮ็ดรอบแรงได้เพิ่นไหมอย่าว่าบ่ได้เข้ารอกยันเพิ่นเดยเปลี่ยนใจโอเคใช่เนาะ เขามานั่นคือคิดว่ะเป็นทาสีข้างในว่าเพิ่นว่าเพิ่นจิเขามาทาสีข้างในให้สร้างพุทธเก็บโตนปองเยี่ยมเพิ่นว่ะก็เลยเขามาเช็คเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นม่ได้ทา มันมาหน่อยมันขึ้นได้รถมันรดจำมันเสียบเนาะปูนกะขึ้นไปมาแค่เสร็จก็เยียดิปูนนหะจนเท่าเห็ดปูนเห็ดยังเบิดเอาล่างพื้นด่างยังเอาเห็ดปูนเห็ดยังเบิ้ลเนี่ยเอาล่างพื้นด่างยังแหละเอาจังเนี่ยมันขึ้นไปมันเหยียบมันเหมาะปูนมันยังงอกได้พื้นโจเทิงนี่ก็ยังมด้เคยหนังอรือเถื่อบ่ mau à, con về lại lại thừa đó nha à đây đây à kinh thọ à đây kinh thọ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video มันลมมันลมมันนันมันผัดไปคือเก่ามายังทงทงผ่าคมนั่นติ่มนะบอกโอ้ได้เขาเก็บเก็บจุดไปนะมันหกมันเกินจุรถัวไรเฮารมไดตชวไรนั่นเก็บจุดเป็นขวดขวดเจ้ากลับไปหาบนถิ่นน้ํามัน ตั้งไว้ในอันนั네้นอ่ามันเห็นอมันอันมันเป็นอันวางามแต่ว่าเฮาสิเผาต่อไปกับมันเผาบ่รใหม่วันนั้นบคกอยู่แถวในเมืองได้เพิ่นชื่อกันอยู่ได้ขวดแถวในเมืองฮะเชื่อกันโอ้อันมีขวดแก้วขวดเนี่ย มันนอะคือเห็นเขาชื่อจักโลทุไรบุเขาชื่อถึกถึกเองเพื่อสิในเงินชื่อน้ำแข็งถุงหนึ่งกับหอยไลยชอบเติบพีรอกมันมาได้นะมืออื่นมือฮือมืออพุ่นวอรจังจะได้เริ่มชาบเช้านี่คือวันนั้นละไรลอยทะบอเฮาละว่าเช้าในกับเมื่อไปเมื่อไปเอ้ยไปคอลลูกในห้องมอ อ๋อเป็นไครลูกหนุ่ยอืมวันนี้ก็ตอนแรกก็เมื่อไปน้ำพึนไปแล้วหมอไว้มาทางน้องกัมาเหมนกัอืมว่าเราขนาดน้ำมาเศ้าในผู้หญิงบมอคือผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงโอ้อืมได้ลานอีกแล้วบัดนี้เนาะนุ่อยู่ใจ่อยู่เพื่อนเมย์จ้าบอกนุ่อยู่เพือนเมยโอ้

อย่างเนียวโบออกอย่างเช่นอย่างที่วัดได้เดินไปหาเพื่อนอีกคือเก่าโดยเนี่ยเวลาทาทาบนเหนียว,วคนไหวมาฉันได้เอื้อยข่อยบางัก้อดลูกบางหนึ่งนี่กั<ด>มาแล้ววัดแน่นท้องแน่ยนยังตอนอยู่พุ่นกับวันเหนียวอยู่มาเทื่ยแน่นท้องงูไปอีกพอดีิสามเทื่ยไปอันนี้ก็เป็นว่าทั้งคนหายเมื่อเป็นยังบนเหนียวทั้งคนให้เมื่อแต่เป็นยังมาแล้วคนเวรหักกันไหนเลยพอเพื่นกับเวรห้มานล้วแบบจากมาอ่ะนะ จะค้นบันอยู่ในเฮือนบันเอาผู้บาเกิอกนั่นอีกหมอผู้บาเกิอกกับลูกเนาะน่องผู้วันมาน้ำผู้บาเกิอกยังมีอีกผูหนึ่งบอกคือวันเนี่ยได้ไอของไอผู้มาน้ำหันอีกอือแฉแดงวันไง เดมแล้วเนาะโอ้อมีคนมีข่าวโรงเรียนด้วยอืมข้งนอมันเมือลงเมือวัลงผู้อ kind of yeah so ันน้อยเนาะอลงนงกายอนลงแล้วกวาขร่างกายอือแต่เติลงมีผู้ว่าหเลยอเอกาลงอือ ในรูปตะกินบานนั่นงเจก็เงยกระดิษฐ์เอิญเสาพิ่นมาให้เป็นทาสีห้องพื้นทน่ไหวตัวไรเป็นจิตาตัวในเสาตัวในนะ่นมาให้มันแห้งดูสั่งพุทธเราทาสีบ้านประตู เอื้อทาเมียเราอยากทาสีภายในกะทาเราวาดนี่เราว่าทาสีภายในอจิทาสีบานกะคือไอ้บอกนั่นเอาโอโอที่ไอ้ซื้อมาน่ะเป็นเทสหันเลงกะนั่นจะทาผูผูทาทั้งนอกผูทาทั้งในกะนั่นทางทั้งผู้น่าจะเป็นทาสีบานข้างนอกเสร็จแล้วเพราะเฮามีอันจับมันยังเด้

ตอนเวียนเนย่เปิดตู้เปิดยังนอบุญเนาะนายบ้านมันนั่นห่อนมีเ่นเห็ดมงบอบ่มุงคนางคาบ่ เ้งมท้องืเมนาห้องพื้นถือกันเวลาเานั่นน่ยมันจยกกินไง่เปทาแห้หมทาไวพอให้มันแห้งก่อนนะก็ถ้าห้องประทาสีห้องพื้นเนี่ยมันอย่างนันกินได้สีมันตอ้องทากันลางก่อนเขาเนี่ยอนอดีมือนี้ ก็ประมาณนี้แหละหอของเราไอ้เขามาเบิ้งซิ่ชของแน่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมื่อวานนี่ย่า้สิอ่ายางรอบๆนะเราก็มีแต่ว่าหาเด่นน้ามูแหละโอเคเนาะสบายดีเลยพี่น้องกันครับแต่ว่าคิดว่าอันนั้นเพราะว่าเพิ่อนว้า,วา,าวกับเบีรยงเมื่อวานนี่ว่าเพิ่นสิธาสีภายในบ้านเพิ่นว่าเนาะ,ะนั่นก็เลยนั่นไปผอเพิ่นอยู่เพื่อนทันโมเมื่อวานนี่พี่น้อง เลยเขามาลองเบิงนะ้งเนาะนลงเทีอววะท่าดีวะเนี่ยได้น้องพี่นะ้องเนาะกะนาซีอันตัวนี้แหละนาซีอันไปในอันนะั้นแต่บอกก่อเกาะบ่อแก้วตัวนี้นะี่ยเป็นขุดเป็นอันนั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นขุดเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ว่าเบิ้งสมไปน้ำกันแล้วนกะ็รอบๆเนาะพี่น้องเนาะความเดตให้งเอ็ซ์เบิง้งเด้อพี่น้องเนาะคือว่าเวียงก็อยากอ่า อัปเดตไปทุกขั้นตอนใ,นในการเห็ุวิรณ์เหตุงานเนาะงพี่เนาะ,ะอัปเดตไปเพราะว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นมอบหมายเฮาเบิ่งเฮาก็จะติดตามเนาะงานที่ว่าเพิ่นมอบหมายเฮาเป็นสะพานบุญให้ว่ามันไปฮอดจุดไลไปถึงขั้นไลท์ฮานาพี่น้องก็เลยอยากอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในชมนํากันอืม มายังเขาเข่าเจ้ามาบอกคือนมำกระซมนะคือว่าอย่างนี้ยนะโอ้มาเลยหนึ่งว่าเกลือไก่เลยเกลือวลาอ่นชิมามันหลายแบบนี้เนาะหนึ่งก็กินมูฟว์ที่ว่านะก้าวเพื่อนมาพุ่นแบบนี้นะก้าวเพื่อนมาได้เข้ามากับท่านอยู่หรอก กมม็มือใดเพื่อนสิมาได้จังมาเพราะว่าเจ้ากับพวกปกติกจะกินแต่เขาหุงเนาะกินแต่เขาหุงอยู่พอเดียวท่านึงมาเท่านึงก็สามมือ,อยังกินโน่นเอ,อาหุงขขากินน้อยน้อย ยังน้องจอยคือเพชรแทะฮะเพชรบ่สบายดียีซีก่อนอ้ไปใส่ตามอายุบ่ฮะใส่ตามอายุบ่ตามหงก็คือพากันเพชรแทะใส่ตามมายูตาม่เหงนกี่รอยใส่ตามมายู่โยเพเพชตีเนเมได้เถอฮะนเพาเอะมันฮอนคอเนาะ มันนั่นตีไปเอาน้ำเย็นออกมากินยัน่ไงจะกินเอาไหมนี่บอนี่มีตู้เย็นที่ผมมีน้ำเ <c oughs> ย็นบ้าสองสองนี่ตีกินได้อ๋อกินเบิดกระตุกปุ๊นี่ก็ต, <c oughs> ต้องแตกแล้วกินเบิดสอ,องปอนด์ก็ไม่ต้องบอกเอง อาจจะเอาไหมแบบนี้คือเป็นมิดเป็นมิดฮะี่ยเจ้าเนี่ยไ่คือสีแท้น้องด่าโอ้ยอายน้ำเวียไอยน้ำะอายน้ำแม่ทางดัางมันไม่ได้เมนเมนอันนี้แล้วอายตัวนี้นจะมันขึ้นแล้วพี่เด้ดำดำแน่หยโอ้โอ้นี่เมนได้สีฮะสีสีตั้งกระติกเนาะไม่ตั้งกระติกใกล้ๆพื้นท่าเนาะแม่ไม่ Nó lao ngọt Chỉ có tụi này đây, bà nhìn mấy chú Thôi Bạn chọc nghe, nè đó dần thế này Đệnh hèn bà chắc này, tôi này

บอกเขาว่าลำเดนไปกินเข่าไปห่อนหาที่ช่ำคือว่ามาเลยทำหุงอาหารบุอยักนั่นเป็นไรเนาะเลยนะค <c oughs> น,นเด็ดพี่น้องเห็นอยกานไงยะ เป็นม yeah. ือ <t> อ <seine Christmas> ื่นมือเพื่อน่ะพี่น้องขวามือนนะเป็นธีนาที่ทักบ้านน้องอย่างเนาะทักบานเพอเป็นธีเด็กเพื่อเขาทีเขาวทางเก็บีวดใจรอเราพี่น้องเนาะเดี๋ยวช่วงนี้จะเบิ่งเขาอันน้องจ้อยเข็ดหัวไปก่อนน้องจ้อยเนาะเข็ดหัวเขาไปก่อนเพื่อนั้นัติดไปทุกขั้นตอนพี่น้องเลยอ่ะสบายดีเรื่องน้องเด้อโดยอ่ะน้องเลย ก็ประมาณนี้เนาะถ้าว่าพิ่ภาพการได้ก็ต้องกราบขอโทษขอไพร์ดละลายคลิปนี้ก็ชื่นรำราพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะอย่างไดก็อยู่ดีมีแห้งบัดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะเอฟซีหักแพงทางใายพี่นอ้อ,องเลยขอกราบขมาสบายดีสบายดีบ,ดบัดสุขสุขคนเด้อเนาะ